ผมจัดสรรมาให้ FC ได้สนุกมากๆรอบนี้คือ ด้วย อุงอิงเนาะอุงอิงก็ไม่ได้ไปรับเชิญ กลุ่มปิดใครง่ายๆดิเพราะฉะนั้นเราอยากให้มาเพราะว่า เขาซื้อกันสนิทกันกับพี่โจเนาะถ้าไม่ใช่ผมนี่อุงอิงก็อาจจะไม่มาเพราะว่า น้องอ่ะ น้องเป็นคนขี้อายน้ำน้องกะ ถ้าพ่อโจมาน้องก็ว่าแต่รอบนี้พ่อโจไม่ได้มาน้องมาคนเดียว
อาจารย์นักดนตรีก็อิ่มพะนะ
นั่นปะล่ะพี่นม นี่อาจารย์ พี่เอาเข้าไปเบิร์ดนี่รวดนี่ โจให้ผู้ใด ผมจัดสรรมาให้รถอยู่เพราะว่าอะไร อุงอิงก็ มาคนเดียวมาขึ้นเป็นปกติเพื่อนมาไปคนเดียวดิ เพื่อนบอกเลยพอจู่บอกแล้วมาอุงอิงปกติไม่รักงานคนเดียวเพราะว่าน้องจะเขินน้องจะไม่มั่นใจถ้าไม่มีพ่อ
นี่มีสามอย่าง
แต่รอบนี้คือน้องก็อยากมาดูพี่โตเกียว ไปถามได้ว่าคุ้มขึ้นทุกรอบผมมีอะไรบอกคุ้ม งานโชว์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อลังการอยู่แล้วไม่ผิดหวังแมนครับ
ขอบคุณอีสานนครศิลป์ครับเน็ตจวดจ้า ลงเน็ตใหม่เลยโอ้เหลือดอีทีอะ
ยัน
ยันอีสาน
มันข้างบอก
อย่าเป็นกลาง
ให้อยู่ไก่ให้อยู่ไก่ความเจริญอยู่ คนดูสวมเราบอกว่านสวมเต็มเนี่ย
คนดูแลมาเศร้าเนี่ยมาหอดคือมาเลย
เดี๋ยวทดสอบ
รถมาตั้งแต่เช้าละ
สคริปต์ล่าสุดนะคะปรับของนนท์ที่เอาไปต่อล่องมูล แล้วก็ปรับของเมื่อกี้
นนท์เนี่ยผมไม่ต้องเช็คสามเพราะนนท์ร้องประจำอยู่แล้ว อันนี้ร้องกี่เพลงเนี่ย
หลาย
หนักไหม ตื่นเต้น ก็5 เพลงแล้วก็อาจารย์ต้องติดพักยาว เพราะว่าจะรอซ้อมตามเรื่องกูมีทีเดียวมาเลยจะได้ไม่ต้องแบบว่า
เดี๋ยวเขาจะมองเฮียเศร้า